กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทุกท่านก็อยู่กับผมแบงค์กระบะขนส่งครับผม วันนี้แบงค์จะมาแนะนำวิธีการขับรถยังไงนะครับ ให้ประหยัดน้ำมันมากที่สุดครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับว่าต่อเดือนเนี่ยเราจะสามารถประหยัดน้ำมันได้มากเท่าไหร่ครับผม ไปเลยครับ ทีนี้แบงค์จะแบ่งเป็น 2 ประเด็นหลักๆนะครับ ประเด็นแรกก็คือสภาพรถ ประเด็นที่ 2 ก็คือทักษะการขับขี่นะครับ แบงค์ขอเริ่มที่สภาพรถก่อนละกัน อย่างที่ทุกคนทราบครับ ยิ่งรถยางอ่อนเท่าไหร่ก็ยิ่งเปลืองน้ำมันนะครับ เราเติมให้แข็งไว้ก่อนเลยครับ การเติมเท่าไหร่นั้นนะให้เพื่อนๆไปศึกษากับช่างผู้เชี่ยวชาญอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ายางแต่ละประเภทแต่ละรุ่น มันจะเติมลมยางได้มากที่สุดต่างกัน แนะนำให้เติมแข็งไว้ก่อน แต่ต้องปรึกษาช่างนะครับ กันยางระเบิด ข้อต่อไปคือการตั้งศูนย์ถ่วงนะครับผม การตั้งศูนย์ล้อ การถ่วงล้อ โช้ค แล้วก็ช่วงล่าง อันนี้ต้องปรึกษาช่างนะครับ แบงค์แนะนำได้แค่ว่ารถที่ช่วงล่างย้วยเกินไปเนี่ยจะเปลืองน้ำมันมากกว่ารถที่ช่วงล่างกระด้างขึ้นมาหน่อยนึงนะครับผม ในส่วนนี้ลองปรึกษาช่างดูนะครับ แต่กระด้างมากเกินไปก็ไม่ดีนะครับ เวลาที่เกิดฝนตกหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะร่อนน้ำนะครับ ข้อที่2นะครับผมทักษะการขับขี่ครับ ทักษะการขับขี่เนี้ยจะเริ่มจากการ plan เส้นทางนะครับ ให้หลบพวกรถติด หลบเส้นทางที่เป็นการก่อสร้าง เราเน้นเส้นทางที่ ตรงๆยาวๆได้ครับ เน้นเส้นทางแบบนั้นนะครับ มันจะทำให้ประหยัดน้ำมัน แล้วก็อย่างหนึ่งเราต้องแพลนเส้นทาง และต้องกำหนดเวลาให้ดีว่าเราจะต้องไปถึงปลายทางกี่โมง เพราะว่าการโหลดของเนี่ย ของแต่ละที่อ่ะ เวลาในการโหลดอ่ะมันจะแตกต่างกันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องคำนวณเวลาให้ดีและต้องไปให้ทัน เพราะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าเราโหลดไม่ได้ และต้องรอข้ามวันเพื่อโหลดในวันถัดไป ยิ่งถ้าเป็นรถห้องเย็นนะครับหนักเลย เพราะว่ามันจะต้องปั่นแอร์ทำอุณหภูมิข้ามไป จนกว่าจะได้โหลดครั้งต่อไปนะครับ มันเป็นต้นทุนค่าน้ำมันค่อนข้างเยอะครับในตรงนั้น ข้อต่อไปก็คือ การเลี้ยงรอบเครื่องยนต์ การเลี้ยงรอบเครื่องยนต์เนี่ยถ้าเกิดเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยแบงค์แนะนำวิ่งประมาณ 80-90 อันเนี้ยประหยัดมากครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรถบรรทุกเนี่ยอาจจะวิ่ง 70-80 แล้วแต่รอบเครื่องยนต์นะครับ รอบเครื่องยนต์ควรจะอยู่ที่ประมาณ 1,400 ถึง 1,500 1,600 นี่กำลังดีครับ ถ้าใครเหยียบอย่างเดียวเลยเหยียบ 1,800 2,000 เนี่ยรับรองว่ากินน้ำมันแน่นอนครับ และจริงๆรถขนส่งส่วนใหญ่เราไม่ต้องทำความเร็วขนาดนั้นนะครับ ไปเร็วก็แค่ไปถึงก่อนก็ต้องไปรอโหลดอยู่ดี เพราะฉะนั้นให้เลี้ยงความเร็วให้มากที่สุดนะครับผม และก็ข้อสุดท้าย ข้อนี้จุดใต้ตามตอมากครับ คือการออกตัวเนี่ย การออกตัวจากออกจากแยกออกจากสี่แยกอะไรพวกนี้ครับ เราไม่ต้องรีบมากแล้วเราค่อยๆเลี้ยงความเร็วไล่ขึ้นไปเนิบๆไปเงี้ยครับ มันจะประหยัดน้ำมันได้มากขึ้น และอย่างหนึ่งเรื่องการเบรกนะครับ คือการเบรกเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบ การที่รถเนี่ยสามารถที่จะขับเคลื่อนไปด้านหน้าได้เนี่ย มันต้องใช้พลังงานเพื่อเป็นแรงฉุดรั้งรถผลักดันรถออกไปนะครับ ตั้งแต่0ถึง80เนี่ยพืดขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ มันใช้พลังงาน ทีนี้ ถ้าเราไปขับจี้รถคันหน้าเราก็ต้องเบรก แล้วก็ส่งพลังงานอย่างสูงแล้วก็เบรกแล้วก็ส่งพลังงานอย่างสูงแล้วก็เบรกอย่างเงี้ยครับแบบนี้เปลืองน้ำมันมากวิธีแก้ไขก็คือเราขับรถให้ห่างคันหน้ามากที่สุด แล้วพอคันหน้าเบรกเราไม่ต้องเหยียบเบรกครับเราแค่ปล่อยคันเร่งรถมันก็จะชะลอความเร็วลงชะลอความเร็วลงเรื่อยๆเรื่อยๆพอรถคันหน้าเริ่มแบบ ขับไปได้ต่อเราก็ค่อยส่งคันเร่งขึ้นไปอย่างเงี้ยครับแบบนี้จะประหยัดน้ำมันได้มากที่สุดแล้วก็ save เรื่องอุบัติเหตุได้ด้วยนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับคลิปของเราพอจะเป็นประโยชน์บ้างไหมครับผมจากที่ผมจับสัมผัสดูนะครับลูกน้องที่ขับรถซิ่งมากๆเนี่ยน้ำมันจะแพงกว่าคนที่ขับเรื่อยๆเยอะมากนะครับเดือนหนึ่งประมาณ 2-3 พัน ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมหรือถ้าใครมีเทคนิคดีๆก็ คอมเมนต์แชร์กันได้นะครับผมเพิ่มเติมไว้ครับ แล้วคลิปหน้าแบงค์จะทำอะไรให้นั้นเดี๋ยวมาติดตามในตอนต่อไปกันนะครับผมงั้นวันนี้แบงค์ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ